มีอะไร ฮะ เล่นเกมอยู่ เรียบร้อยยิงเข้าไปด้วยอ่ะวันนี้มากันนะ หลังจากที่หายคิดถึงกันไปพอสมควรนะวันนั้นเป็นอะไร ขนมเมียวันนี้ก้าวเข้าสู่ขนมแมวเว้ย เรามีนี่ นมแพะ ทำกินเองทำให้แมวของเรากินเองกันง่ายๆนะไม่เสี่ยงกับโรคไตนะ ส่วนผสม มีง่ายๆไม่กี่อย่าง มันฝรั่ง วันนี้เราใช้มันฝรั่ง2หัว ปอกเปลือกต้มสุก นำมาบดละเอียด อย่างที่สอง อกไก่หั่นต้ม แล้วก็มาบดละเอียด อีกเช่นเคย ที่จะขาดไปไม่ได้ นั่นก็คือ นมแพะ อย่าลืม แมวกินนมวัวไม่ได้นะ ต้องกินนมแพะเท่านั้นมึงไม่ต้องถามหรอกว่าเพราะอะไรขี้เกียจพูดนะไปหาเอาเองนะ อย่างที่สี่ ปลาทูน่า ใน น้ำแร่น้ำแร่เท่านั้นนะน้ำเกลือห้ามนะเค็มนะไตพังนะ เมื่อ พร้อมแล้วเราก็ทำกันเลย หลังจากที่ต้ม มันฝรั่งบดละเอียดเรียบร้อยแล้ว เราก็นำน้ำของมันฝรั่งนั้น ต้มไก่ต่อไปเลย นะ ไก่สุกปุ๊บเอาไก่ขึ้นเท เอา ปลาทูน่าในน้ำแร่ลงไปต้มอีกนะหลังจากนั้นพอได้ที่ปั๊บเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างสุกหมด นำมาบดละเอียดพร้อมกัน ใส่เครื่องปั่น มีอะไร มันบด อกไก่ ปลาทูน่า และสุดท้าย ตามด้วยนมแพะเทลงไป แล้วปั่น เวลาปั่นน่ะดูด้วยนะไม่ใช่น้ำใสจ๋องแจ๋งนะมันคงกินแหละ แต่ว่ามันไม่เหมือนขนมแมวเลียเว้ยเพราะฉะนั้นต้องมีความเข้มข้น มันต้องมีความข้นความหนืดนะ เตือนไว้ก่อน เมื่อมันเย็นแล้ว เอานำใส่ตู้เย็น นมแพะจะเสียง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเปิดแล้วเมื่อทำแล้วเนี่ยมันจะอยู่ได้ไม่เกินประมาณ3วันเท่านั้น เอาตี safe ๆนะ ไม่เกิน3วันอยู่ในตู้เย็นนำมาให้แมวกินให้หมดซะเรียบร้อยแล้วค่อยทำใหม่ นะ ไปดูดิ แมวจะกิน หรือแมวจะอ้วก หรือแมวจะไม่กิน ไป เฮ้ย
A few moments later.
ไม่กิน ไอ้กี้ไม่กิน คุณกิรติครับ ทำไมคุณกิรติไม่กินครับ อีกหยอย อีกหยอยมานี่ดิอีกหยอย กินแล้วก็หนี ครับพี่รวย อร่อยไหมครับพี่รวยครับ พี่รวย พี่รวยกินนิ่งเลยพี่รวยไม่พูดเลย นู่น พี่หยิกหยอยหรือพี่สมรักไปนู่นแล้ว คุณลักกี้ คุณลักกี้ หรือคุณกิรติ ไม่สนใจเลย นอนนิ่ง สรุปว่า แมวกินไหมครับคุณแม่ครับ
ฝีมือระดับเนี้ย จะเหลือเหรอ
จะเหลือเหรอไอ้กี้ไม่กิน
ของเหลือบานนี่ล่ะ
แล้วใครกิน
ลูกจุน
นี่
ยังไงลูกจุนก็กินทั้งนั้นแหละ
โอเคงั้นครับบ๊ายบายหน่อยครับ
บาย
ครับอย่าลืมนะครับ ในเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ ซื้อหาไปทำกินเองนะครับถูกไปเยอะเลยจริงไหมครับ
แน่นอน
เออ